สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Emchit Thamarit เลขที่17ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจรัสอาจแสนเลขที่4ค่ะ
ค่ะ ดิฉัน ผู้ดิฉันอยู่กลุ่มที่6นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องประเภทของขอบข่ายบุคลิกภาพนะคะ ความหมายของขอบข่ายบุคลิกภาพนะคะ ขอบข่ายหมายถึงแบบแผนพฤติกรรมของบุคคล ซึ่งเป็นลักษณะเอกลักษณ์ที่แสดงออกทั้งด้านความคิด ความรู้สึก ความสนใจ สติปัญญา รวมถึงด้านสรีระ บุคลิกภาพภายนอกและภายใน ทำให้สามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างบุคคลได้ บุคลิกภาพของบุคคลมีผลมาจากพันธุกรรมนะคะ และสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นการสร้างเสน่ห์และช่วย เสริมความ เจริญก้าวหน้าทางด้านอาชีพ บุคคลจะต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาบุคลิกภาพทั้งภายนอกและบุคลิกภาพทั้งบุคลิกภาพภายในค่ะ ความหมายของบุคลิกภาพนะคะ บุคลิกภาพหมายถึงลักษณะโดยรวมของแต่ละบุคคล ทั้งลักษณะภายในและภายนอก และปัจจัยต่างๆที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของผู้พบเห็นบุคลิกภาพของแต่ละบุคคลอย่างน้อย จะแสดงออกให้ปรากฏเห็น 3 ด้าน คือ 1. แสดงบุคลิกภาพด้านรูปร่างหน้าตา สีผิว สีผม เพศ อายุ และจากอิทธิพลของต่อมในร่างกาย 2. แสดงบุคลิกภาพในด้านจิตใจ สติปัญญา อารมณ์ และความรู้สึก 3. แสดงทางด้านสังคม อุปนิสัยใจคอ ความนิยมชมชอบ และระเบียบแบบแผนและประเพณีค่ะ ความสำคัญของบุคลิกภาพค่ะ ความสำคัญของบุคลิกภาพ คือบุคลิกภาพเป็นส่วนสำคัญของมนุษย์ในการที่จะช่วยส่งเสริมหรือขัดขวางความสำเร็จในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน การทำงาน การเข้าสังคม แม้ว่าความรู้ความสามารถเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงาน แต่ไม่ใช่ทั้งหมด การยอมรับของสังคมนั้นต้องมีส่วนประกอบที่สำคัญ นั่นคือบุคลิกภาพ ดังนั้นบุคลิกภาพจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลเกี่ยวข้องกับการประสบความสำเร็จ เอกลักษณ์เฉพาะตัวสามารถสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้พบเห็น ทำให้เกิดความรู้สึกทางใจทางอารมณ์ โดยไม่ต้องใช้ความคิดหรือสติปัญญา เพราะว่าบุคลิกภาพนั้นเป็นทั้งเสน่ห์และอำนาจ ทำให้สามารถติดต่อสื่อสารกับคนอื่นได้อย่างราบรื่นค่ะ ประเภทของบุคลิกภาพค่ะ ประเภทของบุคลิกภาพประกอบด้วยบุคลิกภาพภายนอก คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนจากภายนอกของแต่ละบุคคล สามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขได้ง่ายดาย ได้แก่รูปร่างหน้าตา การแต่งกาย กิริยาท่าทางและการพูด 2. บุคลิกภาพภายในเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นเรื่องที่ต้องสังเกต เช่น ความซื่อสัตย์ ความจริงใจ ความกระตือรือร้น ความรอบรู้ ซึ่งสังเกตได้ยากมาก ซึ่งบางคนแสดงให้เห็นว่าให้เห็นเป็นคนดีแต่แท้จริงแล้วอาจจะเป็นคนใจดำก็ได้ ดังคำกล่าวไว้ว่า จิตมนุษย์นี้ไซร้ยากแท้หยั่งถึง ลักษณะของบุคลิกภาพนะคะ ลักษณะทั่วไปของบุคลิกคือ บุคคลแต่ละคนมีลักษณะรูปร่างเป็นไปตามพันธุกรรม เมื่ออยู่ในสังคมจะเกิดการเรียนรู้ และมีผลต่อบุคลิกภาพของบุคคล บุคลิกภาพเป็นลักษณะพฤติกรรมส่วนรวมของบุคคล ซึ่งหมายถึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏออกมาจากตัวบุคคลนั้น บุคลิกภาพของบุคคลจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับการมองเห็นของบุคคลอื่น บุคลิกภาพเกิดจากการที่บุคคลอื่นใช้ความสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับบุคคลอื่นได้ค่ะ การพัฒนาบุคลิกภาพภายใน การพัฒนาบุคลิกภาพด้านสติปัญญา คือต้องเป็นผู้มีเมตตา รู้จักการให้อภัยเมื่อผู้อื่นทำผิด ลดทิฐิและการมีอคติ ฝึกตนเองให้มีความเชื่อมั่นในตนเอง 2. การพัฒนาบุคลิกภาพด้านจิตใจ คือ ความสุภาพอ่อนโยน รู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเอง ให้เป็นสิ่งที่สำคัญ การควบคุมภาวะอารมณ์ไม่ให้หงุดหงิดโมโหง่าย หัดเป็นผู้ที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีอารมณ์ขัน จะทำให้เป็นผู้มีอารมณ์ดี การพัฒนาบุคลิกด้านอารมณ์ คือการปรับปรุงแก้ไข เพิ่มเติม เปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ สติปัญญา อารมณ์ จริยธรรม ศีลธรรม กล้าเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคค่ะ การพัฒนาบุคลิกภาพภายนอก เป็นการแสดงออก ผ่านอิริยาบถทั้งการยืน การนั่ง และเดิน ท่าทาง จะต้องสง่างาม กิริยาท่าทางเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็นหรือทำให้เกิดความศรัทธาและความน่าเชื่อถือ และสำหรับคนที่กิริยาท่าทางดี ก็จะก่อให้เกิดความมั่นใจในตนเอง และสามารถทำงานหรือ ทำสิ่งใดๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น กิริยาท่าทางจึงไม่ควร ปฏิบัติ ได้แก่ เท้าคาง กระดิกเท้า เกาศีรษะ แกะหรือแคะจมูก โยนกระเป๋า โยกตัว ก่อกลิ้งสายตาค่ะ มารยาททางสังคมนะคะ มารยาทพื้นฐานทางสังคม เป็นแนวทางในการปฏิบัติหรือการแสดง วาจา ภาษา ท่าทาง หรือพฤติกรรมต่างๆ ออกมาให้ปรากฏแก่สายตาของผู้อื่น ผู้คนทั่วๆไป จะมีมารยาทดีมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับการฝึกอบรมของแต่ละครอบครัว บุคลิกภาพของแต่ละคนจะบอกให้รู้ว่าคนคนนั้นมีความสุภาพ อ่อนน้อม มีสัมมาคารวะ และมีระเบียบวินัยเพียงใด มารยาทต่อครู ครูเป็นบุคคลหนึ่งที่มี คุณประโยชน์ต่อลูกศิษย์รองจากบิดามารดา เพราะครูเป็นผู้ให้ ความรู้อบรมบ่มนิสัยให้ทุกคนเป็นคนดี แนะนำสั่งสอนทั้งในด้านวิชาการ ด้านคุณธรรมจริยธรรม ไม่น้อยไปกว่าบิดามารดา บุคคลที่เจริญแล้วจึงให้ความเคารพนับถือครูเยี่ยงบิดามารดาค่ะ
ค่ะ องค์ประกอบของบุคลิกภาพนะคะ องค์ประกอบของบุคลิกภาพประกอบด้วย 4 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. บุคลิกภาพทางกายแบ่งเป็นองค์ประกอบย่อย 2 องค์ประกอบ 1.1 บุคลิกภาพภายนอก เพราะนี่เป็นสิ่งแรกที่ปรากฏแก่สายตาผู้คน ดังนั้นความสะอาดของร่างกายจึงเป็นสิ่งสำคัญ 1.2 การแต่งกายที่เรียบร้อยเหมาะสมกับวัยและสถานการณ์ 2. บุคลิกภาพทางอารมณ์และจิตวิทยาเป็นอารมณ์ที่แสดง ให้รู้จัก เราได้อย่างชัดเจน ผู้นำที่มีบุคลิกภาพที่ดี ต้องมีความมั่นคงทางอารมณ์ ทนต่อความกดดันได้ ระงับอารมณ์โกรธได้อย่างรวดเร็ว ไม่หงุดหงิด บ่นว่าตลอดเวลา ต้องกล้าเผชิญอุปสรรคอย่างไม่ย่อท้อ เคารพสิทธิผู้อื่น รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ 3. บุคลิกภาพทางสังคม การศึกษาหาความรู้ในพิธีการต่างๆ ตามบรรทัดฐานของสังคมเพื่อจะได้ปฏิบัติตามมารยาทสากลได้อย่างถูกต้อง 4. บุคลิกภาพทางสติปัญญา ความรอบรู้และมองการไกลเป็นสิ่งที่สำคัญกับ ผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดีจะต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์พอที่จะเป็นผู้นำกลุ่มได้สามารถสร้างสิ่ง ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กรได้อีก ทั้งการมีบุคลิกภาพที่ดีทางสติปัญญา พื้นฐานของการพัฒนาบุคลิกภาพ บุคลิกภาพคือสิ่งที่สำคัญให้แต่ละบุคคลมีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว บุคลิกภาพจะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปตามพันธุกรรม สิ่งแวดล้อม และความพยายามที่จะปรับปรุงบุคลิกภาพของแต่ละบุคคล ผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดีย่อมได้เปรียบ เป็นที่ต้องตาต้องใจแก่ผู้พบเห็น ตลอดจนมักจะประสบผลสำเร็จในการสมัครเข้าทำงานและการประกอบอาชีพ บุคลิกภาพเป็นเรื่องของภาพรวมที่ตัวเราแสดงออกไป ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวโดยมีบุคคลอื่นมองอยู่หรือรู้สึกกับสิ่งที่เราแสดงออกจึง ต้องมีการระมัดระวังและตกแต่งเสริม ให้บุคลิกภาพของเรา ยิ่งน่ามองและเป็นที่น่าประทับใจของคนรอบตัว การพัฒนา ความหมายของการพัฒนาบุคลิกภาพหมายถึง การปรับปรุงพฤติกรรมของบุคคลเพื่อขจัดข้อบกพร่องและเพิ่มจุดเด่น โดยพยายามขจัดข้อบกพร่องให้ออกไปมากที่สุด และพยายามปรับปรุงพัฒนาเพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์และภาพพจน์ของบุคคลนั้นให้เป็นที่น่าเชื่อถือศรัทธา โดยการปรับปรุงทั้งภายในและภายนอก กิริยามารยาททางการแต่งกาย การแสดงออกทางอารมณ์ และคำพูดกระบวนการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มนุษย์ทุกคนในโลกนี้ไม่มีใครที่เกิดมาพร้อมความสมบูรณ์ของบุคลิกภาพในทุกองค์ประกอบ แต่ละบุคคลล้วนมีความบกพร่องบ้างไม่มากก็น้อย ดังนั้นบุคคลจึงจำเป็นต้องปรับปรุงหรือพัฒนาบุคลิกภาพในส่วนที่บกพร่องของตนเองให้มีความสมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขั้นตอนการพัฒนาบุคลิกภาพ 1. ตระหนักในความสำคัญของบุคลิกภาพ 2. ประเมินบุคลิกภาพของตนทั้งด้านดีและด้านที่บกพร่อง 3. มุ่งเน้นการปรับปรุงและพัฒนาบุคลิกภาพของตนอย่างจริงจังและถูกวิธี การจัดประเภทของอารมณ์ จำแนก ออกเป็น10ประเภทคือ 1. สนใจ ตื่นเต้น เป็นอารมณ์ที่ช่วยทำให้บุคคลเกิดแรงจูงใจที่จะเรียนรู้และใช้ความพยายามในเชิงสร้างสรรค์มากขึ้น เช่น อยากเรียนสูงๆ 2. รื่นเริง เป็นอารมณ์ ที่ก่อให้เกิดสภาพของความเชื่อมั่น มองโลกนี้ว่าช่างน่าอยู่เหลือเกิน และเกิดความรู้สึกว่าตนยังเป็นที่รักของบุคคลอื่นๆอยู่ 3. ประหลาดใจ เป็นอารมณ์ที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสิ่งเร้าในระบบประสาทอย่างฉับพลัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็พร้อมรับมือในทุกสถานการณ์ 4. เสียใจ เจ็บปวด เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อบุคคลต้องประสบความ กับความพลัดพราก หรือเผชิญกับความล้มเหลวในชีวิต 5. โกรธ เดือดดาล เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อบุคคลพบกับ การขัดขวางหรืออุปสรรคทางด้านร่างกายหรือด้านจิตใจ 6. รังเกียจ เป็นอารมณ์อันเกิดจากการกระทบกับสัมผัสที่ไม่ พึงปรารถนา 7. ดูถูกเหยียดหยาม เป็นอารมณ์ที่ อาจเกิดการผสมกับอารมณ์โกรธหรืออารมณ์ขยะแขยง จัดเป็นอารมณ์ที่มีลักษณะเย็นชา 8. กลัวสยองขวัญ เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อบุคคลกำลังเผชิญอยู่กับสิ่งที่ตนไม่สามารถเข้าใจได้หรือเกิดความไม่แน่ใจในภัยอันตรายที่กำลังจะมาถึง 9. อับอายขายหน้า เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อบุคคลถูกลงโทษเพราะไม่ประพฤติตามกฎเกณฑ์ของสังคม 10. รู้สึกผิด เป็นอารมณ์ที่มีความ เกี่ยวพันอย่างใกล้ชิดกับความวิตกกังวลและความอายเป็น ความสำนึกผิดชอบชั่วดี อันนี้คืออ้างอิงนะคะ